ยังไม่โอนไง
อ๋อไม่เป็นไรแล้วค่ะอาจารย์นกนกทำงานก็อย่างวันนี้ไปเขาค้อนะคะเด็กก็บางคนก็ไม่มีตังค์รับนกบอกไม่เป็นไรนะคะเอามาสำรองให้หมดเลยค่ะนกให้หมดเลยเขาบอกว่าเวลานกเอาไปก็ได้อย่างเงี้ยจริงๆชุดนี้ไม่ใช่ราคานี้เลยบอกกับเราได้สี่ร้อยก็ได้สามร้อยก็ได้สองร้อยก็ได้หมด เมื่อกี้บอกอาจารย์อาจารย์ขาให้เด็กจัดทีละคนอย่าจัดพร้อมกันเดี๋ยวเด็กมันยุ่ง
ไม่
อ๋อ
อันนี้คือ นั่งนิ่งๆหยุดทุกคนอย่าเพิ่งห้ามมา
แป๊บเดียวนะคะนกจะเดี๋ยวนี้มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน
อ่าต้องไปวาง
เมื่อก่อนนี้เราต้องมาวัดตัวต้องอะไรเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เลย อ๋อเอาของมาคืนใครรับของคืนหน่อยแล้ว ที่ร้านก็ของคนเยอะอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อส่งอย่างเดียวนะคะวันนี้ส่งหลายร้อยชุดมากแล้วขับรถไปส่งสารทิศเลย อีวันนั้นจะวืบตื่นแต่ตีสามแล้วบอกโอ้ไม่วันนี้ไม่ออกไปไหนแล้วค่ะกาแฟแก้วที่หกแล้วค่ะ ไม่
อยู่ปกมานะคุณพี่
อ่า
สี่สิบต้นๆพอ
ใช่
นี้
ก็คือ
ให้ฉันไม่คุ้มเนี่ยเนี่ย อินขอไว้เก้าบาท
รหัสของเราก่อนว่าเราเราจะต้องเอาเอาไว้เช็คของคืนหนูเอาบินไปทำอะไรกันนะลูกเอาไปเบิกเหรอครับ
ไปเบิก
ได้เลย
โอ้อยากเบิก
ได้หมดเลยนะคะเบิกได้ไหมคะ อาหารเสริมตัวเองอะอาหารมื้อนึงกินรังนกกินอาหารเสริมวิตามินทุกอย่างเลยดื่มตุ๊บเช้าขึ้นมาเอ็มลงไปทุกอย่างโปรตีนใส่เนี่ยเข้าไปอัดเยอะ
ใส่โปรตีนคอลลาเจนคุณพี่คอลลาเจนอ่ะ
ๆค่ะอัดเยอะค่ะอัดหน้าด้วยเนี่ย เอาเลือดตัวเองตีนะตีเอาใช้เลือดตีหน้าใส่หน้าใช้เลือดทั้งหมดเลย
คอลลาเจน อ๋อไฮฟู่เหรอคะ
ใช้เลือดใช้เลือดตัวเองกับทั้งหมดเดี๋ยวเอาไขมันตัวเองใส่อีก อายุห้าแปด
อย่าหยุดสวยเราอย่าหยุดสวย
ห้าแปดแค่สามแปดพอเนี่ย
ใช่
อารมณ์ดีใจบุญเนาะใจดีด้วยเนาะ สวยตลอดเวลา ต้องสวยตลอดเวลาใช่ไหมสบู่ให้ฟ้าออกบินตรงนี้ก่อน ให้ฟ้าบินออกบินตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ
สวยไม่ส่าง
อ่าต้องไปเอาในตู้เพราะในตู้ของมันจะมีเยอะสวัสดีค่ะคุณครูคุณครูโรงเรียนหญิงใช่ไหมคะ ฟ้าโรงเรียนหญิงนะป้าให้เราเป็นราคาเหมาบอกเด็กได้เลยนะคะว่าป้าให้เท่าไหร่เดี๋ยวจำไม่ได้นะคะเดี๋ยวราคาสูงขึ้นมาอีก <laughs> มันก็มีให้ราคาคุณครูให้ราคานักเรียนมีหลายราคาค่ะ ให้ราคาให้ราคาส่งแล้วของคุณครูเท่าไหร่นะบอกไปนะ เท่าไหร่ <laughs> จากสามร้อยลดไปเหลือสองร้อยไม่เป็นไรค่ะ ให้ราคาคุณครู จำกันได้
เดี๋ยวมามีสองงาน
อืมมาเยอะๆ
แล้วก็อาจจะมีเป็นลีดอีก
เออ คุณครูเมื่อก่อนป้าเคยติดต่อจะไปประกวดนางงามนะเนี่ย แล้วทำไมมันลดความอ้วนลงมาหรือไงตอนเนี้ย
นี่ป้าจำได้
จำได้ด้วย เพราะเมื่อก่อนจะประกวดคนอ้วนน่ะ
ตอนนั้นหนูก็ไม่ได้อ้วนมากป้าบอกให้หนูไปกินเพิ่ม
เออเพราะมันสวยอะมัน